เอเปิดเรือนหอร้าง อาจารย์ดังทักห้องนอน ขนลุกย่านาคเรียก กำลังใจจากลูกครอบครัว หลังปิดตำนานรักต่างวัย 31 ปี เอ้ ชุติมา ถึงวันต้องเลิกราฟร้องแฟนหนุ่มรุ่นลูก หลังคบหามานานกว่า 6 ปี ทำเอาต้องทิ้งเรือนหอร้างกว่า 3 เดือน ล่าสุดยอมกลับมาเรือนหอร้าง พร้อมรายการตีท้ายครัว เพื่อลุกขึ้นสู้อีกครั้ง รักพังมรสุมจนเอ้ ชุติมาต้องทิ้งเรือนหอ พิธีกรตีท้ายครัว เรียกเรือนหอร้าง ซึ่งเอยอมกลับมาแล้ว เจ้าตัวยอมรับตอนนั้นสภาพบ้านกับสภาพคนพังพอๆกัน ทางรายการเชิญอาจารย์เชียง ปัณวิทย์ ชินแสฮวงจุ้ยชื่อดัง เข้ามาช่วยตรวจสอบฮวงจุ้ยที่บ้าน ขณะไปที่ห้องนอนทักว่าเห็นเทวดาผู้หญิงร้องไห้ไปกับเอ วิญญาณบริสุทธิ์ผู้หญิงร้องไห้ เศร้าสงสารเอ คือย่านาคพระโขนง เอบอกว่าเชื่อเลยเรื่องนี้เพราะเคยเล่นหนังใหญ่ และละครเป็นย่านาค ก่อนจะเล่นไปไหว้ย่านาค เชื่ออาจารย์เพราะปกติคนจะไม่รู้เรื่องราวกับย่านาค แต่อาจารย์ทักถูก พร้อมเผยเรื่องราวขนลุก เคยเล่นละครหนังเรื่องนั้นจบ แล้วนั่งรถผ่านกลางคืนเราหลับอยู่ เหมือนมีคนมาเรียกเข้าวัดเราหน่อย เที่ยงคืนครึ่งย่าเรียก ไปเดินทั้งวัดไม่มีใคร หมาก็หอน ก็ไปกันกับสัปเหร่อ2 คน ไปไหว้ย่าจะตีหนึ่งแล้ว อาจารย์เชียงแนะอีก ให้ไปไหว้พระแม่อุมาวัดแขกด้วย เอบอกเลยว่าชื่อจริงตัวเองตามบัตรประชาชนอุมาพร แปลว่า พรพระแม่อุมา ต้องไว้ผมยาวมาก ตัดผมไม่ได้เป็นไข้ เคยไข้ขึ้น 3 เดือน หมอไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร พระแม่อุมาเข้าฝัน ก็ไปสวดมนต์รับพร ถามทำไมเรื่องความรักเศร้าอย่างนี้ อาจารย์เชียงกล่าวว่า บางทีไปอุทิศตน เขาก็จะหวง แต่ดวงเอต้องเป็นผู้ให้ เหมือนพระแม่ ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน เมื่อไหร่ที่เอรักแล้วมีเยื่อใยพัง ส่วนห้องนอนมีผลกับความรักไหม อาจารย์เชียงเห็นกระจกหัวเตียง ก็ทักบอกว่าเขาไม่ให้เอากระจกสะท้อนมาแล้วเห็นเงาเตียง จะถือว่ามีผัว2 คน ภรรยา2 คน แนะให้แก้ไขง่ายๆ พร้อมทั้งให้เปิดให้แสงเข้าทุกเช้า ช่วยทำลายพลังด้านลบ ฟูกที่นอน 3 ปีต้องเปลี่ยนที หรือเป็นแอ่งแล้วต้องเปลี่ยน มีอะไรใหม่ๆแล้วจะรู้สึกดี ในห้องนอนควรมีตู้เซฟ หันปากไปทางทิศท้าวเวสสุวรรณหรือทิศเหนือ โดยเอยังเผยอีกว่า กลับมาพลิกฟื้นตัวเองได้อีกครั้ง เพราะคนรอบข้าง พ่อแม่พี่สาวน้องฟ้าลูกบุญธรรม เพื่อนสนิทในวงการเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นต้อม บุ๋ม ฮันนี่ ผัดไทย และยังมีคนที่เคยช่วยชีวิตหลายคน อย่างผู้หญิงลูกเพจเอ ที่สามียิงตัวดับเป็นข่าวใหญ่ บอกจะไลฟ์ให้พี่เห็นครั้งสุดท้าย จะลาพี่แล้ว จะยิงตัว มีลูกเล็กอยู่ข้างๆ บอกเขาว่าสามีทิ้งไป ทิ้งหนี้สินไว้ จะฆ่าตัวตายเลยเหรอ พูดให้เขาสู้ สอนอยู่ 4 ชั่วโมง จากพูดดีๆจนด่าจนเขาไม่ฆ่าตัวตาย รอดชีวิตประคองหนี้สินสามีได้ เวลาเรามีปัญหาเขากลับมาให้กำลังใจเรา ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ